กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money TV Online นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็จะมาตามคำเรียกร้องนะครับของท่านผู้ชมหลายๆคนนั่นเองนะฮะว่าให้ทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับจากแอป Tree for Money นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าตอนนี้นะครับความคืบหน้าของแอป Tree for Money เป็นยังไงแล้วการถอนเงินของแอปนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับแอป Tree for Money นะครับจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับแอป Tree for Money นะครับผมขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำคลิปไว้หลายเดือนก่อน นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ เหมือนแอปเขาจะมาดีมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับให้สังเกตต้นไม้ที่ผมทำมานะครับเป็นต้นใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าการถอนเงินนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูที่ตรง Cash Out ตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ การถอนเงิน Cash Out ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดู นะครับการถอนเงินเนี่ย300 ดอลลาร์500 ดอลลาร์800 ดอลลาร์1,000 ดอลลาร์นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับล่าสุดนะครับแอปเขายังเปิดให้ใช้บริการแต่ว่าเหมือนกับว่า เราเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับให้เราดูโฆษณาแต่ว่ารายได้ทั้งหมดนะครับจะไปตกอยู่ที่แอปเขาอย่างเดียวนะครับแต่เราจะไม่ได้อะไรนะครับและล่าสุดนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งถอนเงินไปนะครับ300 ดอลลาร์แต่ว่ายอดเงินไม่เข้าบัญชีนะครับไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับต่อให้เราถอนปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมี ภารกิจหนึ่งให้เราทำนั่นก็คือดูวิดีโอนะครับ50วิดีโอนะครับในการปลดล็อกการถอนเงิน300 ดอลลาร์นะครับถ้าใครมีเวลานะครับดูไป50วิดีโอนะครับเมื่อจบ50วิดีโอนะครับเขาก็จะขยับขึ้นมาเป็น100วิดีโอให้เราดูนะครับกว่าจะถอนเงินตรงนี้นะครับ เมื่อเราดู ครบ100วิดีโอนะครับก็จะมี เพิ่มขึ้นมาอีก 150-200 วิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดแค่ไหนนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสิ้นสุดแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราทำภารกิจตรงนี้นะครับจนถึง การสิ้นสุดของเขาได้จริงๆถ้าเรามีเวลามากขนาดนั้นนะครับ เขาก็อาจจะจ่ายเงินให้เรา300 ดอลลาร์จริงๆนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เวลาของเรานะครับ หลายวันนะฮะกว่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าการดูวิดีโอเนี่ยนะครับ ตีไว้เลยนะครับวิดีโอหนึ่งนะครับ30วินาทีนะครับต่อ1วิดีโอนะครับมันก็ไม่ใช่ เวลาน้อยๆเหมือนกันนะครับแต่เชื่อได้เลยนะครับว่าวันหนึ่งท่านผู้ชมนะครับดูได้เต็มที่ไม่เกิน 10-20 วิดีโอเอาแบบเต็มที่เลยนะครับผมว่าเอาเวลาส่วนนั้นนะครับไปทำ งานทำธุรกิจอย่างอื่นดีกว่านะครับสำหรับแอป T4 Money นะครับผมยืนยันว่า ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือเขาไม่จ่ายนะครับเพราะว่าการดูวิดีโอเนี่ยเขามีเวลาจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าเราถอนเงินปุ๊บเนี่ยแล้วแต่เราเลยเราดูวันละ1วิดีโอก็ได้นะครับ 2-3 วิดีโอก็ได้นะครับแต่เขาจะมีเวลาจำกัดให้เราดูนะครับสมมุติว่า50วิดีโอให้เราดูภายใน24ชั่วโมงนะครับหรือว่าภายใน48ชั่วโมงนะครับเขาจะจำกัดให้เราประมาณนี้นะครับแต่ถ้าวิดีโอเขาขยับขึ้นเป็น100วิดีโอเขาก็จะมีเวลาเพิ่มให้เราแค่ 3-4 วันเท่านั้นนะครับ100วิดีโอเราต้องดูให้จบนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการถอนเงินของแอป T4 Money นะครับ เป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับเปลี่ยนแอปทำดีกว่านะเพราะว่าแอปนี้นะครับมันก็เป็นแอปที่ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะฮะแล้วก็คนก็ ทำค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าผมเคยได้การจ่ายเงินจากแอปนี้ไหมนะครับผมเคยได้มาครั้งหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาอีกเลย นะครับสำหรับ T4 Money นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ ถอนแล้วมันไม่เข้านะครับนั่นก็คือแสดงว่าแอปเขาไม่จ่ายเงินแล้วนะฮะหรือว่า อยากจะทำต่อนะครับก็สามารถ ทำตามที่ผมบอกนั่นแหละนะฮะก็คือเอาเวลาทั้งหมดนะครับมาดูวิดีโอให้เขานั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าเราผ่านแอปนี้ไปได้เลยนะสำหรับแอป T4 Money นะครับณปัจจุบันเขาไม่จ่ายให้เราแล้วนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหาแอปใหม่ๆนะครับมา ทำดูแล้วกันนะฮะหรือว่ารอติดตามแอปใหม่ๆนะครับจากช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปลงใหม่ๆให้อัพคลิปวิดีโอในการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆให้นะครับ หลังๆมานะครับแอปต่างๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปให้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็กำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ธุรกิจที่ผมทำอยู่นะครับได้ผลตอบแทนดีแค่ไหนนะครับได้เงินดีขนาดไหนนะครับจนถึงผมเริ่มไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำคลิปพวกนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำแอปนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าท่านผู้ชมต้องการเงินและที่สำคัญต้องการช่องทางหารายได้ที่มั่นคงและแน่นอนนะฮะแล้วก็ไม่ใช่รายได้ที่น้อยๆนะครับแต่ว่าผมก็พยายามหา นะครับจนตอนนี้นะครับผม มีธุรกิจนะครับหลายๆตัวนะครับที่สามารถสร้างเงินได้นะครับจาก ธุรกิจเหล่านี้สำหรับ แอป T4 Money นะครับก็คือสรุปตายตัวเลยนะครับว่าเขาไม่จ่ายแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับรอติดตามนะครับแอปใหม่ๆนะครับจากทางช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะไปดูนะครับจากช่องอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันถ้าท่านผู้ชมรีบที่จะหาเงินออนไลน์นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมก็มีธุรกิจอย่างอื่นที่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในอนาคตนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับขอใช้เวลาศึกษาระบบเขาอีกแป๊บนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับในธุรกิจที่ผมทำอยู่นะฮะก็สามารถสร้างรายได้ให้ผมนะครับก็ตอนนี้แซงเงินเดือนประจำไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็ใครที่สนใจนะครับฝากติดตามเอาไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือสำหรับกลุ่มนะครับกลุ่ม ไลน์ นะครับตอนนี้นะครับผมได้ปิดกลุ่มไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีคนเข้ามาก่อกวนนะครับก็คือส่งคลิปวิดีโอนะครับลามกอนาจารเข้ามาในกลุ่มนะครับผมจึงจำเป็นนะครับต้อง ลบสมาชิกทั้งหมดออกจากกลุ่มนะฮะแล้วก็ปิดกลุ่มไปเรียบร้อยนะครับแต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตกลุ่มใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับเพราะว่า มันมีกลุ่มคนบางพวกนะครับเข้ามาก่อกวนในกลุ่มนะครับผมเห็นมาตลอดนะฮะแต่ว่ากลุ่มเนี่ยผมเข้าไปเช็คตลอดนะแต่ว่าผมไม่ได้มีอะไรอัปเดตลงไปเพราะว่าเนื่องด้วยผมไม่มีเวลาแค่นั้นเองนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ประมาณนี้นะครับอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็คงจะอยู่ ติดตามกันไปนะครับนานๆนะฮะเดี๋ยวรับรองนะครับว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับช่องทางการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับหากวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ